นะครับผู้ใหญ่นั่งตรงนี้นะ
ครับ
ผมให้พี่500แล้วพี่นั่งนิ่งๆเลย2 นาทีแต่ว่าผมยืมตัวพี่เบสกับพี่ออฟได้ไหมครับผมไม่ขออะไรเยอะเลยพี่บ่นพี่เป็ดให้ฟังหน่อยดิ ผมแค่อยากฟังเฉยๆ
โอ้ได้เท่าไหร่
ไม่ได้เลยหมด2 นาทีลืมเลย
เอางี้มึงกับกูคิดว่าพี่เป็ดไม่อยู่ตรงนี้
จับเวลาแล้วนะไป
เขาเป็นโรคอะไรวะนัดเช้าให้ตัวเองตื่นบ่ายสามอันนี้เรื่องจริง
นัดบ่ายมาบ่ายสอง
มาไปบอกคนอื่นโอ้น้องเบรกแตกว่ะวันนี้ทำไมวะ กูอยากรู้ไม่รู้จริงๆเหรอทำไมปิดทำไมปิดทำไม
ปิดอะไรอะ
ปิดทำไมเขารู้กันอยู่แล้ว
กูไม่ไหวแล้วกูไม่เอาแล้ว500อ่ะมึงเอาไปเลยเมียกูพูดงานจะเสร็จได้ไงกูบอกให้มาทำ1 อาทิตย์ขอคลิปสั้น4มันให้กูมาครึ่งเดียวคลิปเต็มยังไม่ได้ จะขอวันหยุด
จริงพี่
มึงใครเนี่ย
ว่าไง
ไอ้สองคนนั้นอ่ะกฎบริษัทมีไว้ให้แหก
ถูกต้องวันหยุดจะมีทำไมในเมื่อเราทำงาน4 วันจริงปีใหม่ก็หยุดให้3 อาทิตย์งานก็ไม่เสร็จ
พี่หมดพี่แล้วพี่ผมว่า
อย่าให้กูพูดบ้านก็อยู่ใกล้เสือกมาช้า อย่าให้กูพูดถึงอีน้องนะ ไอ้น้องนะอย่าให้กูพูด
ช่องอาเป็ดนะไปดูกันต่อได้นะ หลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิม
พี่ให้เลย1,000พี่ให้เลย1,000
อ่ะคลิปใหม่เอาคลิปใหม่เอา